เอาปั๊มไดสูบจากสาครับ
มันมีปั๊มอยู่ในน้ำเหรอจ้ะ
ตัว อ๋อ
ไร่อ้อย สวนต้นไม้ก็ใส่ตัวนี้ละ
สวัสดีครับพี่ มื้อนี้มาติดตามลูกค้าที่ซื้อสินค้า อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เขามอบให้ คิดโดนไหมครับนี่
ได้ปีหนึ่งแล้วจ้ะ
สวนจักไรครับ
ก็เป็นแปดสิบคนละจ้ะ ดี
ปีหนึ่งใช้ดี
ดี
บ่มีปัญหาใดๆเลย
จ้ะ บ่จ้ะ
ประโยชน์ของโซลาร์เซลล์ที่เฮาซื้อมาต้องการใช้ประโยชน์ในส่วนใด
ไร่อ้อย สวนต้นไม้
เฮาดันน้ำจากนี่ไปฮดล่ะครับใส่อหย่าง
ก็ใส่ตัวนี้ละ
ใส่ตัวนี้แต่เอาปั๊มไดสูบจากสาครับ
จ้ะ มันมีปั๊ม
ตัว
อยู่ในน้ำเหรอจ้ะ
อ๋อปั๊ม submerse หรือไอ้ตัวปั๊มจุ่มนี่แม่นบ่
จ้ะ
เป็น submerse แต่ว่าเฮ็ดแบบทุ่นผูกร้อยผมเห็นทอแล้ว
หมู่เพิ่นก็ถามอยู่ใส่แบบไรเฮ็ดดีแท้ว่าซั่นใส่ใจมากเลย